เกมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้จัก ใช่ไหมล่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับพักสร้างมานั่งเล่นกับ Ichiki Aseru ในซีรีส์ของเกม Mario & Luigi Superstar Saga นะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ช็อตกันไปก่อนนะฮะโอเค วันนี้ก็เป็นตอนที่ 12 ที่เรามาเล่นกันนะฮะแล้วก็ด้านบนนี้น่าจะเป็นบอสที่อยู่บนลานบินที่เจ้าหญิงพีชเรากำลังจะลงมาจอดนะครับผมแต่ตอนนี้เราได้จัดการลูกน้องไปหมดแล้วแล้วหัวหน้ามันที่รอเรามาโจมตีเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาสู้กันเลยละกันนะครับผมก็ชนเปี้ยงเลย ว่าโอ้โห คนไวจังเลย ทึบโอเค ตัวใหญ่ตียังไงก่อนตัวเล็กเนี่ย ตีได้แค่สายฟ้าใช้ไฟไม่ได้นะฮะโอเค เดี๋ยวเราต้นจากตีตัวใหญ่ เตาะหัวป๊อก หนึ่งแต้มถูน้องโกรธด้วย ว่า โอ้ย เจ็บกันตายโอ้โออะไรเนี่ยโอ้โอ้วาย มาริโอเหนื่อย เฮ้ยมีฮิวด้วย เดี๋ยวมาริโออย่าเพิ่งตาย กินไปก่อนกินไปก่อนกินเห็ดไปก่อน เนี่ย โอเค ถ้าว่าถ้าเราตีหัวหน้าลูกน้องจะโกรธนะฮะตอนนี้ โอเคงั้นเราก็ต้องเคลียร์ลูกน้องก่อน ซึ่งวิธีการเคลียร์ลูกน้องก็ จะลองใช้ท่า advance กันดูนะฮะผม ปรับเป็นเลเวล3ไปเลย รู้สึกว่าจะแบบอะไรนะ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้กระโดดปึ๊บปึ้งตึงปึ๊บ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 โอเคพลาดละ จนกว่าจะพลาดมั้งอันนี้กระโดดฟึบอ๋อโอเค เหมือนกันเลยกระโดดเชือกนะฮะโอเคที่ลูกี้ยังไม่ master สำหรับท่านี้ก็ตีไปก่อน ปี้ตุ่มโอเค แสดงว่ามันเทาะหัวไม่ได้ก็ต้องเทาะข้างๆนี่แหละว่านะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ้งอ้าว ถอยทำไมอ่ะโอ้ย โอ้มาริโอไอ้ลูกี้ตูมโอเค นี่ก็เตาะปึ๊บ ใช่เตาะหัวไม่ได้ก็ต้องเตาะตัวโอ้ยพลาด อ่ะมาริโอใส่รับหมด กิน ผมไม่แน่ใจว่าท่าไหนคุ้มกว่านะระหว่างเด้งต่อเด้งต่ออุ้ย สีฟ้าเอาเป็นว่าตีข้างๆโอ้เปลี่ยนสีด้วย เฮ้ยมีฮิวด้วยโอ้โหตายแล้ว ยังไงดียังไงดี ต้อง เดี๋ยวลองตีหัวหน้าในกรณีแบบนี้ก่อนละกัน ปึ๊บ ปีตุ้มอ๋อตีหัวหน้าได้อยู่ แต่ลูกน้องโกรธนะฮะวืบโอ้สายฟ้า โอเค กรณีแบบนี้รู้สึกว่า ใช้สายฟ้าไม่ได้แน่นอนปึ๊บโอเค ปึ๊บ โอเค เหมือนจะอ่านอะไรบางอย่างออก เดี๋ยว อย่างนี้ละกันปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตึงปึ๊บตึงปึ๊บตึงอ้าว กระโดดวิวละ ปึ๊บ กระโดดอึ๊บโอเค ยิงไฟอีกแล้ว ว่ามาริโอเตาะไปเลยตู้ โดนหมด คิวอีกแล้วอะ ทุกๆครั้งที่มันได้ตีมันจะอันนี้หรือเปล่านะ ปึ๊บปึ้ง44แต้มโอเคกระโดดกันต่อนะฮะ ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ตีกันเยอะจังเลย คนแต่ละคนต้องเคลียร์ลูกน้องก่อนแล้วแหละผมว่านะ ตีลูกน้องก่อนก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าว <laughs> ลูกี้เดินเกินซะงั้นกระโดดเชือกปึ๊บ แมวโอเค มันฮิวอีกแล้วว่า มันฮิวตามลูกน้องเหรอ เดาไม่ออกนะเนี่ยมันฮิว10ฮิว20เนี่ย เอาตีผิด โอเคมาตีแบบธรรมดา ปึ๊บ ปี เอาตายเลย <laughs> เอาโอเคสไปนี่เบส A นะครับผมแล้วก็ level up เลยด้วย โอเคก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมที่จบไว โอเค เดี๋ยวเพิ่ม speed หน่อยละกันเผื่อจะได้ตีก่อนบ้าง ตึกตึกตึกสอง เยี่ยมยอด เย้ ลูกี้ก็ตามมานะครับผมเลเวล18ทั้งคู่เลยตอนนี้ ปึ๊บก็เพิ่มอันนี้แล้วกันมันน้อยสุดละ2แต้มไป โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย ตบมือไปเดินทางกันต่อ ไปบอกท่านเลดี้ลีมาดีกว่านี่ เยี่ยมมากท่านคู่หูมาริโอตอนนี้เราก็สามารถเชิญเจ้าหญิงพีชลงมาได้แล้ว อ๋อ Our Fair Kingdom ก็คือแบบเหมือนกับเป็นเมืองที่เรียกว่ามีความเสมอภาคอะนะอะไรประมาณนั้น เคอร์บิทสีสวยมากเลยหวานแหวว เชิญเจ้าหญิงแวะดื่มน้ำก่อนนะครับ ปินปิน Castle Court Garden ที่ Court Garden นะโอเค ทุกท่านเจ้าหญิงพีช ได้ยินยอมที่จะเข้าที่มา แต่นั้นกับประมาณว่าตอบรับคำเชิญชวนที่จะให้มาที่ จาก Mushroom Kingdom มาที่เมืองของเรา นี่ เจ้าหญิงพีชมาเอ๊ะ ระเบิด เอ้า ไม่ใช่ระเบิดเหรอ มาริโอลูกี้ ขอบคุณมากที่ ขอบคุณสำหรับ ทั้งหมดมากๆนะ อะไรนะฉันเชื่อใจ ฉัน หวังตลอดว่าพวกเธอทั้งสองคนจะปลอดภัย ว่าแต่เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ใช่ระเบิดเหรอไปทำอีท่าไหนได้ โอ้โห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  Amazing โอเค จะเริ่มจากไงดีล่ะ ตาเลย อย่างที่คุณเห็น ฉันสามารถบอกเธอได้ว่าเจ้าหญิงเสียงของเจ้าหญิงพีช ไม่ได้ถูกขโมยไป หมายความว่าไง ฉันรู้ว่าชัคเลต้า อะไรนะI know Chuckletta was after the royal voice ต้องการเสียงนี้ไป แล้วก็ฉันก็ได้เตือนเจ้าหญิงพีชไปก่อนแล้ว ตั้งแต่ฉากแรกเลยนี่ อ๋อ ไม่ใช่ตัวจริงเหรอ แล้วเสียงใครโดนขโมยไปแล้วทีนี้ This is the Princess Peach whose voice was stolen นี่คือเจ้าหญิงพีชที่ ถูกขโมยไป อ่ะ no อ๋อ ตัวปลอมนี่เอง โอเค And that is why the Beanstar react the thank อ๋อ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมบีสตาร์ถึงมีปฏิกิริยาแปลกๆกับเสียงของเจ้าหญิง อ๋อ เพราะมันไม่ใช่เสียงของเจ้าหญิงไง เพราะเสียงของเจ้าไอ้บีสตาร์จะตอบสนองต่อเสียงของเจ้าหญิงพีชเท่านั้น โอเค แต่ว่าเสียงที่ขโมยไปไม่ใช่ของเจ้าหญิงพีชก็เลยไม่โอเคอะไรประมาณนั้น หยุย ไปแล้ว เอ้ย อ๋อ ในที่คุณเห็น every guy is our can โอเคทุกอย่างมันน่าเชื่อถือได้มากกว่านะฮะของจริง ไมโลลูกี้ ฉันขอโทษที่ทำให้พวกเธอต้องเจอกับอะไรแบบนั้น โอเค เมื่อพวกเธอ กลับไปที่ปราสาท ฉันจะพูดถึงฉันจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องจริงทั้งหมดให้ฟังแต่ว่า บราวเซอร์ แต่ว่าบราวเซอร์ก็ดันมาพามาที่นี่ซะก่อน แล้วฉันก็ไม่มีโอกาสได้พูดให้ฟังโอเค แล้วก็ คุณก็สามารถชนะชัคเลต้าได้แล้วนี่ แล้วก็ได้เวลาเฉลิมฉลองแล้ว โอเค แต่ยังไงก็ตาม มันไม่มีสัญญาณ ว่า ไม่มีอะไรบอกเลยว่าบีสตาร์อยู่ตรงไหน หรอแตกเป็น4ส่วนโอเค โอเคเราก็ต้องไปหาที่ส่วนทั้งสี่ พวกคุณสามารถ enjoy ที่ Kingdom ได้ ไปกับเจ้าหญิงพีชก่อนได้นะ โอเค <laughs> แล้วเราต้องไปไหนต่อล่ะทีนี้ เข้าไปเยี่ยมเยียนหน่อยสิ โอ้เข้ามาได้ด้วย ปึ๊บปึ๊บ อ๋อมา โอ้ Master Mario ตรงเวลาพอดีเลย มาริโอกี้ ฉันได้พูดคุยกับ Queen Bee แล้ว เธอบอกว่า ฮะ She tell me there is a mushroom town in BB Kingdom มี mushroom town ใน BB Kingdom ที่เรียกว่า Little Fungi Town ด้วย โอเครู้จักมันหรือเปล่า มันเป็น เมืองที่เต็มไปด้วยพวก Toad เหรอ Immigrant to this land โอเค อือฮึเราต้องไปเยี่ยมเยียนที่ Little Fungi Town นะฮะ เด้งเหมือนเดิม โอเค โอเค มันอยู่ทางตอนเหนือของทีฮีวาเล่ ทีฮีวาเล่อยู่ตรงไหนอะ ทีวาเล่ เต็มไปด้วยกลุ่ม monster แล้วก็ ไม่มันอันตรายมากสำหรับเจ้าหญิงพีช โอเค อ่ะฮะช่างมันตรงนี้ <laughs> แล้วก็สับปะรดลูกี้อันนี้นะฮะ แต่เห็นเธอกลับมาก็ want you take me อ๋อ จะให้มาริโอกับลูกี้พาเจ้าหญิงพีชไปที่ Little Fungi Town งั้นเหรอ What that do Toad word อ๋อ Toad word โอเค ก็คือแบบว่าต้องไปยังไง โอเค ถ้าบอกงั้นยังไงก็ต้องระวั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 งอย่างมาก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 อะนะ โอเค แล้วมันก็จะเริ่มต้นตอนนี้เลยเหรอ โอเค ต้องไปที่ทีฮีวาเล่ Please allow me ให้ฉัน ไป ฐานะท่านควีนบี ไปละ บ๊ายบาย It is not only beautiful but most wise and am severely อ่าฮะต้องพาไปที่ทีฮีวาเล่ทางตอนเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ โอเค ไปไหน ขอดูทิศทางหน่อยสิ อือหือ ทีฮีวาเล่ด้านบนเลยเหรอ โอเค ลองหาทางไปกันดูนะ ตอนนี้เราก็ต้องเดินทางกันไปต่อ จะว่าไปแล้วเราเดินทางไปแค่ด้านซ้ายใช่ไหมจากตรงเนี้ย เราไปด้านขวาบ้างไหมมีอะไรบ้าง ด้านขวามีด้านขวาตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย แต่ข้างบนได้นะฮะปึ๊บ โอ้ โอ้โห มีกล่อง โอ้ ได้เหรียญเพียบ เย้ย โอ้เย่เย่ you are perfect เยี่ยมมาก มาสมบูรณ์แบบมากเลยสำหรับรูปภาพ snap get picture for you โอ้ จะถ่ายรูปให้เหรอ โอเค รูปละ100เหรียญโอเค โอเค โอเค เยี่ยมยอด ถ่ายรูปกันต่อ ฮะ ก็เหมือนเดิมนะ ก็คือเหยียบกันก่อน โอเค stand still ยืนเฉยๆเหรอ อย่าลืมกดเพื่อที่จะถ่ายรูปก็ได้นะฮะ โอเค นี่ โอ้คันหลังคันหลังคันหลังตกใจตกใจวืบนี่ เป๊ะ โอเค มาริโอด้วย มาริโอด้วย รูปละร้อยจริงๆแฮะ โอเค จ่ายเข้าไป ทำเพื่อลูก ฟึบ ทดสอบ <laughs> มาริโอเหนื่อยแฮะแฮะ นี่ตบมือหนึ่งสองสามนี่เป๊ะ โอเค เดี๋ยวเราดูรูปดิ นี่สองคนสวย ไป ไปกันได้แล้วล่ะ ทางนี้ไปไม่ได้นะครับ ก็คือกลับไปทางเดิม เดี๋ยวเราลองไปดูของกันหน่อยว่ามีอะไรขายบ้าง โอ้โห ขาย โอ้โห ชั้นสูงมาก ไหนมีอะไรขายบ้างครับ บายหน่อย โอ้ นี่ขายถั่วแล้ว super nut ด้วย 2 3 4 โอเค 4 อัน โอเค ไหนเราไปดูชุดบ้างดิ ฟึบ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 กลับไปดูชุด กลับไปดูชุด โอ๊ย ไม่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  อย่าทะเลาะกันดิ ตึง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  อยู่ไหนวะ ร้านอยู่ตรงนี้ โอเค ร้านขายเสื้อผ้านะครับผม ไหนมีชุดอะไรน่าใส่บ้าง เริ่มต้นจากชุดธรรมดา โอ้ นี่ราคาสูง โอ้โห defense 79เลยเนี่ย อันนี้ 84เนี่ยนะ โอเค รู้สึกจะมีแค่นี้นะ ของมาริโอ โอ้ First Strike ได้ตีก่อน เป็นชุดที่การันตีการตีก่อนนะครับ แต่นี้ 60% Poison Dodge ก็คือ 60% ไม่โดนพิษ แต่อันแรก Defense สูงมาก เราให้มาริโอตีก่อนละกัน กริ๊ง แล้วก็ลูกี้ ลูกี้คงจะตีก่อนพร้อมกันไม่ได้หรอกมั้งโอ้แต่ defense สูงมากเลยอะ อะไรดี ผมซื้อ Poison Dodge แล้วกัน ไม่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 เอา ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวผม sell ชุดก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ใส่ชุดให้มาริโอแป๊บนึง เอ้ย ให้ลูกี้แป๊บนึง นะครับผม ก็ อันนี้ใช่ไหม ลูกี้ อันไหน เอ่ย นี่ อันนี้ อันนี้ ฟิง เยี่ยมยอด มา แล้วก็ขายของกันต่อ ปึ๊บ sell มาอะไรขายได้ขาย อันนี้อะไรนี่ Double damage to spiny creature เพิ่ม damage ไป2เท่างั้นเหรอ ขาย ขายแล้วกันอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อเบสกันหน่อยซิมีอะไรให้ซื้อบ้าง ไหน อันนี้ HP hand up ก็คือเดี๋ยว cover HP with solo hand attack อ๋อ ถ้าใช้ solo hand attack ได้ HP เพิ่ม อันนี้ jump attack อันนี้ owner choice raise boss point อ๋อ อันนี้เพิ่ม power แล้วก็อันนี้ด้วย เอ้ยเพราะอันนี้น่าสนใจ เอ๊ะ หรือว่าเราจะเอานี้ดี ปกติเราคงไม่ค่อยกระโดดอะเราคงจะใช้ท่าคู่ตลอดมั้ง ไม่รู้สิ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมซื้ออันนี้ให้ทั้งคู่ก่อนละกัน ปึ๊บ โอเค แต่ผมอยากซื้อไอ้โฮโฮโฮ โอโฮโอราเคิลเนี่ย <laughs> ไม่ต้องละกันเนาะโอเค อย่างนี้แหละ sell อีกทีหนึ่ง โอเค หมดแล้ว ใช้ตังค์หมดพอดีเลย โอเคปะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันก่อน ติงติง ติงตีติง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 ตีดิงติงติงตีดิงติงติง เย้ย น้องเต่า เดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่ ตัวนี้มันมีใช้ไฟอ่ะ ปึ๊บ เราช็อตไปเลย โอเค เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน ไปด่วนๆไปด่วนๆไปด่วนอะไรเนี่ยเฮ้ย จะตามมาทำไมเนี่ยโอเค เอ๊ะ ทางคุ้นๆจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตามมาได้ไหม เฮ้ยตัวนี้มีถ้ำ เย้ย ทำอะไรเนี่ย อ้าว คุณตา <laughs> สองตามา I was wondering who my โอเค พวกเขากลับมาแล้ว นะครับผมอันนี้เป็นสถานที่ใหม่ที่ดูจะใหญ่กว่าเดิมนะ Yes sir โอเค รีฟ็อกได้เหรอ โอเค เยี่ยม ขอสักครู่หนึ่งนะ ติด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  เยี่ยมเสร็จแล้ว โอ้ สีสวย อ๋อ เพิ่มพลังได้ โอเค เยี่ยมยอด Super Hammer มันจะมีหินบางอันที่ อาจจะช่วยทุบหินที่บางอันแตกไม่ได้โอเค สามารถทดสอบได้นะครับผม โอเคไหนลองดูดิ อ๋อหมายถึงหินพวกนี้เหรอ โอ้อย่างนี้นี่เองอย่างนี้ยากนะ โอเค ทางนี้ทำอะไรได้เนี่ยมีถ้ำด้วย เย้ย I am Trump and I love a good game ทดสอบดวงของคุณโดยใช้200เหรียญ <laughs> เอ๊ะ เอ้าคุณไม่มีเหรียญ มี148เหรียญโอเค ไปก็ได้ ชี้ช้า เดินทางกลับเดินทางกลับ โอเคได้ค้อนมาแล้วถือเป็นเรื่องดีมาก วิ่งวิ่ง ไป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 นี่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  ขึ้นไปข้างบนต้องขึ้นไปข้างบนเร็วๆอย่างเร็วที่สุดเลยไอ้นี่ก็มาเร็วจังเลย วิ่งเดินหนีอ้ว โอ้โหทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้ไงฮึบโอเค น่าจะใช่แหละทะเลทรายนี่ ท่านมาริโอท่านลูกี้ เอ๊ะเรียกท่านเรียกว่าคุณดิ มาริโอลูกี้ ขอโทษที่ทำให้รอ เดนมาสเตอร์มาริโอมาสเตอร์ลูกี้นะฮะ โอเค ช่วยพาเจ้าหญิงพีชไปยังจุดที่ปลอดภัยที โอเคฉันจะกลับมาหลังจากที่ I will be back before you know it ฉันจะกลับมาก่อนที่คุณจะรู้ โอเคมาริโอลูกี้ไปที่ Little Fungi Town กันดีกว่า ไปกันเลย เอ๊ะ เจ้าหญิงระวังตัวด้วย ทำไมฉันรู้สึกเหมือนลืมบอกอะไรบางอย่าง โอ้ใช่แล้ว ลืมอะไรอะ มาริโอเดี๋ยวโอ้ไม่ เขาทำไปแล้วว้าอะไรขึ้น โอ้ ไปแล้ว มาท่านมาริโอ ฉันลืมบอกคุณเกี่ยวกับไอตัว เมื่อกี้แล้วก็มันจะ แล้วก็ดูเหมือนมันจะเกิดขึ้นแล้ว ถ้าคุณปล่อยให้เจ้าหญิงพีช คลาดเคลื่อนจากคลาดจากสายตา เขาจะเธอจะโดนลักพาตัวทันที Rescue her and take care ensure that you go don't leave her sight again โอเคก็คือเหมือนกับประมาณว่าต้อง อย่าให้เธอคลาดสายตาในการเดินทาง ตายแล้ว นี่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 ตกลงทำใช่ไหม เบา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 โอเค อันนี้ ฟึบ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  หลบได้ไหมเนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค ตึ๊บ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  ตึ๊บโอ้ได้ โอเค ไม่จำเป็นต้องสู้สินะโอเคอันนี้มา สู้กันก่อน ตัวใหม่ว่าไงโอ้กระบองเพชร ถ้ากระโดดนี่ผมโดนหนักตามแน่นอน นั่นไง เฮ้ย ตีใครตีใครโอเค เห็นลางๆอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวกระบองเพชรตีอยู่ไหนเนี่ยตีกันก่อนนะ ป้อง ปี้ตุ่ม เอ้ยไว้ อึ๊บโอ้ โอเค ฟึบ ฟึบฟึบปึ้งตึงฟึบตึงอ่ะไปแล้ว ไม่ตายเหรอ โดนต้อง70แต้มไม่ตายเหรอเนี่ยฟึบ ฟึบตู้โอเค เนี่ย master แล้วไอ advance แล้ว โอ้เย่โอเค ฟื้อโอเคกระโดด โอเค เดี๋ยวผมตีธรรมดาก่อนแล้วกัน ป้อง ลูกี้ สอนท่า advance กันหน่อยสิ ปึ๊บ B A B A อ๋อ โอเค อึ๊บ มันก็สามารถตีได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ อึ๊บยิงไกลแรงปิ้วกระโดดตุ้มโอเค เดี๋ยวเราทดสอบใหม่อีกทีหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ โอเคตาย ไปกันต่อต้องดูแลเจ้าหญิงอย่างดี อะไรเนี่ย ของหลอน เจ้าหญิงก็ไม่เดินไป ทางตรงๆธรรมดาก็ไม่ได้เนาะ โอ้ that was not so bad โอเคมันก็ไม่ได้แย่นะงั้นไปกันต่อ โอ้โอ อันนี้มีท่อโอ้โออย่าหน้าอย่าเฉียวหน้าขวางก่อน โอ้ยอย่า โอ้ยหนอ เดี๋ยวนะตัวนี้มีกล่อง อ๋อ แค่เปิดใช่ไหมโอเคแค่เปิดได้ โอเคช่วยสำเร็จนะฮะ โอเคไปกันไปอีกที เราต้องคุ้มกันทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะโอเค ข้างหน้าไม่มีใครอยู่ใช่ไหม โอเคตอนโอ้มัน reset ใหม่ด้วยอ่ะต้องตอบประตูเปิดไว้ก่อนนะฮะโอเค ปึ๊บปึ๊บมาเร็วมาเร็ว โอเคไปกันต่อ อันนี้ยังไงนะโอ้อันนี้มีท่อโอ้อันนี้มีอะไรให้กระโดดด้วยเดี๋ยว โอ้โอ้ ชนชนชนโอเค โอเคผมว่าตรงนี้เราต้องขึ้นอย่ารีบอย่ารีบโอเคยังเห็นเจ้าหญิงอยู่ เออแย่แล้ว แย่แล้วเจ้าหญิง อ๋อให้กลับได้ก่อนโอเคอ้าวโซนโอเค โอเคเจ้าหญิงกลับไปก่อนเพราะว่ามันต้องตีปุ่มปึ้ง โอ้โห เดี๋ยวนะ อ๋อไม่มีปุ่มตรงนี้อีกโอเคถ้างั้นเดี๋ยว เจ้าหญิงกลับไปก่อนโอเค แล้วเราต้อง แบบประมาณว่าต้องพยายามให้เจ้าหญิงนั้นหน้าจอใช่ไหม ปึ๊บประมาณไหนดีประมาณไหนดี อ่ะตัวเริ่มต้นเลย ฟึบ ไอซีโอเคกลับไป ตึ๊ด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 อึบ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 โอเคแล้วก็ตรงนี้ทุบ อึบโอเค แล้วก็ ฟึบบี ตบบีโอเค เปิดพอดี อึบโอเคไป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  โอ้ มันยังไม่จบอีกเหรอ กี่เฟสเนี่ยโอ้โห โอ้ยตรงนี้มีท่อโอเคอันนี้กระโดดขึ้น ปึ๊บ เอ้ยเจ้าหญิง เช็คเส้นทางก่อนตรงนี้ต้องขึ้นไปข้างบนเลยแน่ โอเคเจ้าหญิง กลับก่อนกลับก่อนโอเค ตรงนี้เราต้องขึ้นข้างบน โหต้องขึ้น แบบขึ้นเลยอ่ะ เจ้าหญิงมาเจ้าหญิงลงมา ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแล้วก็หมุน ปึ๊บ ไป ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เปิดประตู โอ้ข้างหน้ามีหนึ่งตัวแย่แล้ว เอาสู้ก่อนนะ โอเค แล้วก็ผ่านโซนที่4เป็นที่เรียบร้อย อ่ะถึงแล้วเหรอ โอ้ยถึงสักที โอเคจุด save อยู่ตรงนี้พอดีเลยแล้วเราจะพอกันเพียงเท่านี้กันก่อนเนาะ Little Fungi Town The Mushroom Kingdom Immigrant Community Little Fungi Town อยู่ข้างหน้าแล้ว ไม่จำเป็นต้อง บอกว่าฉันแหละ โอเค เราก็เบรกกันเท่านี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Mario and Luigi Superstar Saga ในวันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ Teehee Village Fungi Town Site นะครับผม หากว่าเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมโดยจะมีไฟล์ทั้งไฟล์เกมและ Emulator เวลาเล่นก็ลากตัว Emulator ลากไฟล์เกมเข้าไปที่ Emulator ก็เล่นได้เลยนะครับผม แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ติดตามวิดีโอใหม่ๆนี้ก่อนใครนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นการให้กำลังใจแก่ช่อง Ichiki Aseru ด้วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย